สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาทัวร์นะคะ สู่ทัวร์ไอ้สวนครัวข้างบ้านค่ะ ว่าเราปลูกอะไรบ้างเนาะมีอย่างแน่สิพามาเบิ่งเด้อ ใครมีเนื้อที่น้อยนะคะ แค่มีที่ข้างบ้านก็สามารถปลูกได้ค่ะ ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ สามสี่ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ ออกดอกทุกปีนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดู เราก็ไม่ต้องไว้มันดกค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระถางมันเล็กนิดเดียวเนาะ แต่มันก็ออกลูกเนาะ ออกลูก อ่า ซ้อนๆกันนะคะ ออกลูกตลอด แค่เราตัดแต่งกิ่งอย่าให้สูงมากนะคะ เพราะว่ากระถางเราไม่ใช่กระถางใหญ่ค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยชีวภาพ ฉีดฮอร์โมนที่เราทำเองนะคะ ฮอร์โมนนมสุก ฮอร์โมนไข่กระตุ้นการเจริญเติบโตนะคะ มีเปลือกไข่ก็เอาเปลือกไข่มาใส่ แต่อันนี้เป็นปลีค่ะ แล้วก็เอาใส่เหมือนกันนะคะ ให้ขั้วเหนียวเนาะ อันนี้ก็ดอกเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็กำลังแตก แตก ยอด เดี๋ยวก็เป็น ออกดอกติดลูกค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแซมตลอด เรา ถ้าปลูกกระถางอย่างนี้เราจะทุก เอ่อ สองอาทิตย์ให้ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าเดือนหนึ่งให้ให้สักสองครั้งนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของเราค่ะ ทีนี้จะให้ดูอันนี้ก็ผักหอมนะคะ หอมแบ่งนะคะ มันไม่ถูกแดดนะคะ ปลูกข้างบ้านมันก็ประมาณนี้ นี่มะม่วงพันธุ์จักรพรรดินะคะ เอามาปลูกประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ออกลูกนะคะ แต่ว่าออกไม่เยอะค่ะ ปีนี้ก็ช่อดอกจะเยอะหน่อยนะคะ เราต้องดูแลให้ต้นมันโล่งนะคะ แล้วก็อย่าให้มันสูงเกินไป มันจะได้ดูแลได้ทั่วถึงนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ช่วงมัน จะติดดอกก็ต้องมาดูด้วยนะคะ ศัตรูคือเพี้ย เพี้ยแป้งนะคะ มันจะตรงแถวยอดนี่ค่ะ เราก็ใช้สมุนไพรไล่แมลงฉีดนะคะ หรือว่าจะใช้น้ำฉีดแรงๆ หรือว่า เรามาจัดการนะคะ จับออกค่ะ ต้นมะม่วงเราก็จะได้ติดลูกดีนะคะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงบ้าง แล้วก็ฉีดฮอร์โมนบ้างนะคะ เราจะเน้น ปลูกอินทรีย์ค่ะ ไม่ใช้พวกสารยาฆ่าแมลงนะคะ ให้ดูหอมค่ะ ปลูกใส่กระถางมันไม่ค่อยโดนแดดแหละ มัน มันจะส่องช่วงบ่ายแค่นั้นค่ะ หอมนี่มันชอบแสงแดดนะคะ เห็นไหมคะ มันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้มาดูหลังบ้านนะคะ เมื่อกี้ดูหน้าบ้านไปแล้ว อันนี้ก็กระถางผักแพรวค่ะ เพิ่งเอามาปลูกค่ะ ข้างล่างก็จะมีเปลือกไข่เนาะ อันนี้ก็ มะเขือเทศนะคะ ตัวนี้ก็คือมะเขือเปราะค่ะ มะเขือเนาะ เราปลูกได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าเราตัดแต่งกิ่งนะคะ ทำเสาให้มันนะคะ แล้วก็รดใส่ปุ๋ย แล้วเปลือกไข่แล้วตากให้แห้ง แล้วก็ ทุบให้ละเอียด แล้วก็มาวางตรงกระถาง ก็จะช่วยบำรุงลำต้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ชีฝรั่งค่ะ ชีฝรั่งนี่ก็ปลูกไปปีกว่าแล้วค่ะ แต่เราต้องเอ่อเด็ดนะคะ ใบด้านล่างมัน แล้วก็อย่าให้มัน ติดดอกนะคะ ถ้าติดดอกแล้วมันก็จะแก่นะคะ อันนี้ดินมันยุบนะคะ จับนิดนึงแล้วมันก็ถอนต้นเลย เราต้องเอาดินมาใส่เพิ่มนะคะ ถ้าดินยุบแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ นะคะ อันนี้ก็เอ่อกระชายค่ะ กระชาย กระชายนี้เราปลูกครั้งเดียวค่ะ ครั้งต่อไปคือหัวเล็กๆมันนะคะ ถ้ามันมีอยู่ในกระถางมันก็จะขึ้นเองค่ะ มันโดนฝนนะคะ มันก็จะขึ้นค่ะ เดี๋ยวมันใบมันเริ่ม เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขุด หัว ขุดดูว่ามันจะเง่า เง่ามันจะเยอะ มีหัวเยอะไหมนะคะ ค่ะ ลองปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ นะคะ ปลูกเกือบทุกอย่างเลย อันนี้ก็ ข่าค่ะ ข่าก็ปลูกใส่กระถางเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขุด ขุดไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีหน่อขึ้นนะคะ ขนาดไม่ได้บำรุงเท่าไหร่เนาะ ต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ นะคะ ตกแต่งวันซะหน่อยค่ะ สำหรับมะเขือต้องระวังเพี้ยแป้งนะคะ กับแมลงไปเจาะ เจาะในลูกมันนะคะ แล้วมันก็จะเป็นหนอนอยู่ข้างในค่ะ เราก็ต้องหมั่นดูแลนะคะ แล้วก็ฉีดสมุนไพรไล่แมลงนะคะ เราจะได้ตัดแต่งแล้วจะออกลูกออกดอกค่ะ
นี่นะคะจะให้ดูส้มจี๊ดของเราค่ะ ออกดอกออกลูกตลอดเลยนะคะ แค่เราปลูกใส่กระถางเล็กๆนะคะ แค่เราดูแลก็ ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ถ้าใครมีนมเหลือนะคะ นมจืดเหลือแล้วก็มาเทใส่ได้นะคะ หรือว่า ปุ๋ย คอกมูลวัว แล้วก็มาใส่นะคะ หรือว่าน้ำหมักชีวภาพแล้วก็มาฉีดนะคะ เห็นไหมคะ ออกดอกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ลูก ลูกสุกก็เยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ประดับด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปรดบอนสีเรา สีเราจะได้สวยด้วยค่ะ ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ ใครจะปลูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ